สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นโคมของ Revo สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งโคมเนี่ยมันมาเป็นสันแบบนี้เลยนะคะ สองจุดแบบนี้เลย ซึ่งการติดฟิล์มจะเป็นงานโหดมากนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้ ถ่ายตอนหุ้มให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนหุ้มก็ใช้สมาธิเยอะนะคะ แค่เราจะให้ดูนะคะว่าเราจะทำได้ไหม แล้วก็จะทำออกมาอย่างไรนะคะ อันนี้เราก็หุ้มเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ จะให้ดูก่อนนะคะว่าจะเป็นเนี่ยนะคะ จะมีลมแบบนี้เนี่ยนะคะ ใต้ตรงนี้ก็จะมีลมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะทำการตัด ตัดตรงช่วงที่เป็นลมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะตัดด้านใต้นะคะ นี่นะคะ อีกจุดหนึ่งนี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นรอยตัดนี่นะคะ เสริมนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้เป็นกาวพาร์เมอร์นะคะ ทาในส่วนตรงที่คิดว่าจะเด้งนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ รอบๆที่ชี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่รอบๆที่ชี้เลยนะคะ พาร์เมอร์ก็จะควรเลือกเป็นของที่ร้านนะคะ เพราะว่าชนิดอื่นเนี่ยคือเราเคยทดลองแล้วเอาไม่อยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดเสริมเข้าไปนะคะ คือแปะเสริมเข้าไปอีก แล้วก็เก็บขอบงานนะคะ ติดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัดต่อด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัดต่อส่วนนี้นะคะ ขอบเก็บเรียบร้อยแล้ว อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งยังไม่ติดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเทสแสงไฟกับผ้าสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างที่ยังไม่หุ้มก่อนนะคะ ซึ่งเทียบได้กับการหุ้มสีใสนะคะ แสงเดิมก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หุ้มสีใสก็คือแสงเหมือนกันเลยนะคะ ไม่มี drop ไม่มีเปลี่ยนสีนะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ ก็คือหุ้มสีดำอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แสงก็จะประมาณนี้นะคะ จะ drop ไปหน่อยนะคะสำหรับรถที่เน้นขับกลางคืนนะคะ หรือสายตาผู้ขับมีปัญหานะคะ ก็แนะนำให้หุ้มสีใสนะคะ ยังไงก็ควรหุ้มนะคะ เพราะว่าจะสามารถกันเหลือง กันสะเก็ดหิน กันโคมฝ้า กันโคมเก่าได้ดีมากๆนะคะ ก็แนะนำเป็นเกรดอย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ โดยเฉพาะรถที่ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าหุ้มตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อีก สี่ห้า ปีต่อมาเวลาเราลอกออกนะคะ โคมนี่ยังใหม่เหมือนกับที่เราเพิ่งออกรถมาเลยค่ะ